ต่อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของคลื่นที่พวกเราเรียนในสัปดาห์ที่แล้วนะคะตรงนี้ สัปดาห์นี้ นะคะ สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์นี้สิวันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของอัตราเร็วคลื่นนะคะอัตราเร็วพวกเราคุ้นเคยอยู่แล้วในเรื่องของ อะไรคะ ถ้า พูดถึงอัตราเร็วก็จะเป็นการเคลื่อนที่ถูกไหมคะ การเคลื่อนที่ถ้าเกิดพวกเราเรียนในม.4 ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆเช่นการเคลื่อนที่ของรถการเคลื่อนที่ของ สิ่งของปริมาณต่างๆนะที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่หรือการเคลื่อนที่ของเราการเคลื่อนที่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะแต่ในเรื่องของคลื่นการเคลื่อนที่ก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของคลื่น เห็นไหมคะก็จะเป็นการเคลื่อนที่ของคลื่นสัญลักษณ์ก็ v เหมือนเดิมนะคะถ้าพูดถึงอัตราเร็วก็สัญลักษณ์ก็คือ v เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าทีนี้เมื่อตัวกลางมีการรบกวนเห็นไหมคะ เมื่อตัวกลางมีการรบกวนเช่นเราขว้างก้อนหินลงน้ำ น้ำก็คือตัวกลางถูกการรบกวนก็คือก้อนหินก็จะทำให้เกิดคลื่นแผ่ออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาว่าการแผ่ที่มันแผ่ออกไปเนี่ยมันแผ่ออกไปเร็วบางทีก็เร็วบางทีก็ช้าทีนี้มันขึ้นอยู่กับปริมาณใดบ้างนะคะ เราก็จะได้ศึกษาใน เรื่องต่อไปนี้นะคะอัตราเร็วของคลื่นเห็นไหมคะที่แผ่ออกไปคำนวณได้อย่างไร จะคำนวณได้อย่างไร ทีนี้ นิดนึงนะคะ mark ไว้หน่อย mark ไว้หน่อย v ตัวนี้จะเป็น v ในอุดมคตินะคะ อุดมคติ v อุดมคติหมายความว่าไงคะหมายความว่าคลื่นทุกลูกมีค่าเท่ากันหมด เวลามันเคลื่อนที่ มันก็จะเคลื่อนที่ไป เท่าๆกันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ความยาวคลื่นเท่ากัน V คงที่ ความยาวคลื่นเท่ากันความถี่เท่ากันทั้งหมด นะคะ ถ้าอยู่ในตัวกลางเดียวกันนะ มันจะเคลื่อนที่ไปทั้งหมดความยาวคลื่นหรืออะไรต่างๆเท่ากันหมดแต่ในความเป็นจริงนักเรียนในความเป็นจริง กราฟมันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ ตึ๊บ แล้วก็ ช้าลงช้าลงช้าลงแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็หายไป แต่ทีนี้ในเรื่องที่พวกเราศึกษาก็คือศึกษาอยู่ในอุดมคตินะคะก็คือทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ในตัวกลางเดียวกันนะ ถ้าต่างตัวกลางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวพวกเราจะได้เรียนในบทต่อไป ทีนี้เรามาดู หัวข้อที่ 9.2.1 นะคะความสัมพันธ์ระหว่าง อัตราเร็ว ความถี่ และความยาวคลื่นนะคะ ทีนี้เมื่อทุกอย่างมันเท่ากันหมดนักเรียนถ้าเกิด v คงที่ มีสูตรเดียวที่ใช้ก็คืออะไรคะ v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหม ก็คือสูตรนี้ v เท่ากับ s ส่วน t นักเรียนถ้ามันไม่เท่าล่ะคะ ถ้าเกิดในเรื่องของการเคลื่อนที่ถ้า v มันไม่คงที่ v ไม่คงที่ก็จะเกิดกี่สมการนะ v เท่ากับ u บวก at นะคะจำได้ไหม อะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกม.5
นั่นเห็นบ่หนูลืมเลย
นี่เห็นบ่ครู่น่ะครู่จะถามย้อนหลังได้บ่คะครู่ไปทางหน้าเลยหนูบ่ย้อนกลับหลัง อะไรอีก v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก2 a s มีอะไรอีกคะ มาครูกำลังเริ่มสุภเสก อะไรอีกคะ สี่สมการม.5 ทิ้งไปแล้วม.4 ถิ่มครูออยไปเลยมันบอกพวกเธอนะ
หนูกำลังทบทวนอยู่ค่ะหนูกำลังคุ้นๆอยู่
คุณอ่ะขึ้นให้ s เท่ากับ อันนี้ก็ s เท่ากับ s เท่ากับ u t บวก1/2 a t ยกกำลังอะไร
สอง
แน่เห็นไหม ต่อไป v บวก u ส่วน2คูณอะไรคะ
คูณที
คูณ t อันนี้ก็คือกรณีที่มันไม่คงที่แต่คลื่นครูบอกแล้วว่ามันคงที่ถูกไหม ก็เลยถ้าคงที่ก็มีสมการเดียวคือ v เท่ากับ s ส่วน t หรือ s เท่ากับ vt นั่นแหละอันเดียวกันนะคะอันนี้คือกรณีที่วัตถุนั้นเคลื่อนที่ ด้วยอัตราเร็วที่คงที่ นะ อันนี้ก็คือสมการเริ่มต้นเลยนะตัวนี้สมการเริ่มต้นนะคะ v เท่ากับ s ส่วน t เนี่ยสมการเริ่มต้นแล้วที่เขาบอกว่าถ้าคลื่นมันเคลื่อนที่ ได้เวลาหนึ่งคาบเวลาหนึ่งคาบก็คือเป็นไงคะ เวลาหนึ่งคาบก็คืออนุภาคนั้นสั่นครบหนึ่งรอบ และจะเกิดขึ้นหนึ่งลูก นะคะและได้ความยาวคลื่นความยาวคลื่นหนึ่งนะคะความยาวคลื่นสัญลักษณ์คือแลมดา นะคะ ก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็ว ความยาวคลื่นและคาบดังสมการ สมการนี้นะ จากสมการเริ่มต้น v เท่ากับ s ส่วน t s คือระยะทางใช่ไหมถ้าเกิดเป็นการเคลื่อนที่คือระยะทางที่ วัตถุเคลื่อนที่ได้ เพราะฉะนั้นแลมดาก็คือเป็นระยะของคลื่น1ลูกระยะของคลื่น1ลูก ก็จะเป็น s ก็จะแปลงมาเป็น แลมดา ทีนี้ t ก็คือเวลาที่มันเคลื่อนที่ครบ1รอบนั่นแหละนั่นก็คือ1คาบเห็นไหมคะจาก t เล็กตัวนี้เวลาก็จะกลายมาเป็น คาบซึ่งคาบก็มีหน่วยเป็นวินาทีเหมือนกันใช่ไหมคะ ทีนี้ หน่วยของความยาวคลื่นก็จะเป็นหน่วยเดียวกันกับ ระยะทางนะคะก็คือเป็นเมตร หน่วยของคาบก็จะเป็นหน่วยเดียวกันกับเวลาก็คือวินาทีเพราะฉะนั้นหน่วยของอัตราเร็วก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีเหมือนกันนะคะเพียงแค่ เขาเอาปริมาณที่เกี่ยวกับคลื่นมาคำนวณเฉยๆนะไม่ได้เอาระยะทาง ตามการเคลื่อนที่ธรรมดามานะคะ ก็เลยได้เป็นสมการนี้มานะคะก็เลยได้เป็นสมการ v เท่ากับแลมดาส่วน t นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราเขียนใหม่ นะ ถ้าเกิดเราเขียนใหม่ เราก็จะได้ แลมดา คูณอยู่กับ1ส่วน t ใช่ไหมคะ1ส่วน t ทำไมแยกออกมาแยกเพื่อที่จะ นำ f มาแทนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแยกมาแลมดาเท่ากับ1ส่วน t แล้ว1ส่วน t ใช้หาอะไรล่ะได้ใช้หาความถี่ได้เห็นไหมคะเนื่องจาก f เท่ากับ1ส่วนแลมดาเอ้ยไม่ใช่ f เท่ากับ1ส่วน t เห็นไหมคะก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วความถี่และความยาวคลื่นได้ดังสมการนี้นะคะ v เท่ากับ f แลมดา f มาจากไหนนี่ไง f มาจาก1ส่วน t จากสมการด้านบนนะเพราะฉะนั้นสมการนี้ก็คือสมการ สุดท้าย ที่จะ คำนวณหา อัตราเร็ว v เท่ากับ f แลมดาหรือถ้าเราจะหาแลมดาหาได้ไหมคะ หาได้หาแลมดาก็ย้าย f มาหาร v ก็จะได้ v ส่วน f v ส่วน f เห็นไหมคะ หรือถ้าจะหา f ได้ไหมคะ หา f ได้ไหม หา f ก็ f เท่ากับ v ส่วนแลมดา เห็นไหม ง่ายไหมคะถ้าในกรณีที่ เราจะหา f แต่เราไม่รู้จักคาบแต่เขากำหนดอัตราเร็วแล้วก็ ความยาวคลื่นมาให้เราก็สามารถหาความถี่ได้ นะคะ โอเคมีใครสงสัยอะไรไหม จะไปโจทย์แล้วนะทีนี้ Hi เดี๋ยวเขียน หน้าให้พวกเราก่อนนะคะ นี่หน้าที่1นะ หน้าที่2อันนี้ก็คือที่มาของความสัมพันธ์ระหว่างอัตราเร็วอัตราเร็วก็คือ v ความถี่ f ความยาวคลื่นคือแลมดา นะคะ เดี๋ยวพวกเราเขียนต่อตรงนี้หน่อยนะคะ นิยามหน่อย เมื่อ v คือ อัตราเร็ว คลื่น มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที อะไรอีกคะ F คือ ความถี่ มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ สุดท้ายคืออะไรคะ แลมดา แลมดาคืออะไรนะ แลมดาคืออะไรนะคะนักเรียนทุกคน
คลื่น
คลื่น
<laughs> แลมดาคือความ
คลื่น ยาว
มัน
อะไร
คลื่นสักอย่างนี่แหละค่ะ
ความยาว
ความยาวคลื่น
คลื่น
ความยาวคลื่นเก่งมากค่ะ ความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะคะ มาดูตัวอย่าง เสร็จตัวอย่างนี้จบเลยคุณแล้วคู่เว้นไว้ประมาณ3หน้า <laughs> ทีนี้เรามาดูข้อนี้นะคะ สำหรับคลื่นกลต่อเนื่อง ที่แผ่ผ่านตัวกลางด้วยความถี่ 262 เฮิรตซ์นะคะ และมีความยาวคลื่นเท่ากับ
1.29
1.29 เมตรนะคะ
1.29 เมตร
ข้อกอไก่เขาบอกว่าจงหา อัตราเร็วนะคะคลื่นนี้มีอัตราเร็วเท่าใด แสดงว่า เขาให้หาอะไรคะ ข้อนี้ หา
หาอัตราเร็วของคลื่น
อัตราเร็วของคลื่นหา v นะคะต่อมาคือคลื่นนี้จะใช้เวลานานเท่าใด จึงจะเคลื่อนที่ได้ระยะทาง 91.4 เมตร แสดงว่าข้อนี้ให้หาอะไรคะ
หาเวลา
หา t หา t หา t เล็กนะ ไม่ใช่ t ใหญ่ สุดท้ายคือคลื่นนี้ มีคาบเท่าใดคาบของคลื่นนี้มีค่าเท่ากับเท่าใดหา
ทีใหญ่
t ทีนี้เรามาหาตัวที่1ก่อนนะคะ กอไก่ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขากำหนดอะไรให้บ้างนะ กำหนดความถี่คือกำหนด f กำหนดความยาวคลื่นคือ แลมดาเขียนอย่างนี้นะคะ หา v จากสูตรไหนได้บ้าง จาก v เท่ากับ ด้านบน นี่ไง ตรงตัวเลยทีเดียว v เท่ากับ f คูณกับแลมดานะคะ v เท่ากับ f แลมดา f เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน
เอ
F เท่ากับ 262 เฮิรตซ์
กับ 262
262
คูณกับ 1.29
คูณอยู่กับ
1.9
29
29
1.29 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ไปตอบเองนะคะ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที เห็นไหมคะ ง่ายไหม อุ้ยทำไมง่ายจัง
หาวีง่ายอยู่ครับ
ได้มาแล้ว ทีนี้เขาถามว่า ข้อขอไข่ ข้อขอไข่นะคะ เดี๋ยวครูจะ ฝั่งนี้แล้วกัน ข้อขอไข่เขาให้หาอะไรนะ หา t ข้อขอไข่เขาให้หา t แต่เขากำหนดระยะทางมาให้นักเรียนระยะทางคือสัญลักษณ์อะไรคะม.4 ม.4 ระยะทางคือ
ม.5ครับ
กำหนด s มาให้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย 91.4 ถ้าจะหา t รู้ s เราจะหา ได้จาก v เท่ากับ s ส่วน t เลยนะคะนักเรียน นี่ เพราะมี t ที่ต้องการหาและมี s ที่กำหนดให้ แต่ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราต้องรู้ค่า v ก่อน ค่า v หาจากตรงไหนคะ นี่ไง เอาจากตรงนี้ มาแทนตรงนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะหา s ได้จาก s เท่ากับ v คูณ โอ้ยไม่ใช่สิ หา t โอ้ยเนาะ ตืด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  เราก็จะหา t ได้จาก s ส่วน v ใช่ไหมคะนักเรียนทุกคน s เท่ากับ 91.4 หารด้วย v v มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เราต้องทำกอไก่ให้ได้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาค่าของ v เนี่ยมาแทนในนี้ โอเคบอ
ครับ
ก็จะได้ค่า t ออกมาเท่ากับ เท่าไหร่วินาที ไปหาเอง หรือจะหาตอนนี้หาคำตอบมาเลย
ผมหาได้337.98
V เหรอ
ครับ
V ได้เท่าไหร่คะ เพื่อนๆได้เท่าไหร่ทุกคน
ได้337
.98
8
300เท่าไหร่นะ
337.98
337.98
3 3 7
.98 98
9 8อ่ะ เอาเป็นตัวกลมๆเลยแล้วกัน เอาไหมนะ เอาเป็น338เลย
338
3 3 8เพราะฉะนั้นตรงนี้หารด้วยเท่าไหร่คะ ตรงนี้
9
v ตัวนี้หารด้วย
9
3 3 8ได้เท่ากับ
ได้เท่ากับ
0.27
0.27 วินาทีนะคะใช้เวลาแค่ 0.27 วินาทีนะคะ ใช้เวลาแค่ 0.27 วินาที คลื่นนี้จะเคลื่อนที่ได้ 91.4 เมตร ต่อมาข้อคอควายหาคาบค่ะ คอควายหาคาบ ซึ่งเรารู้ความถี่หรือยังคะ
รู้แล้วค่ะ
ความถี่เท่ากับ 262 เฮิรตซ์ถูกไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็นำมาแทนได้เลย เป็นไง จาก t เท่ากับ 1 ส่วน f เห็นไหมคะ เขียนเบอร์โทรผู้ปกครองอยู่ตรงนี้นะ เช่นซื้อแม่นำ เขียนเบอร์โทรแม่แล้วมาส่งครู ตอนนี้ล่ะ ปากกา มีไหม
มาได้เอามาค่ะ
อ่ะแทนค่ะ1ส่วน262ตอบ
1 หาร 262
ตอบ 0 จุด 0
0.003
0 0
0 0 3
3
3
8
1 9 3 1 4 3 อิหยังบุ
1
พอแล้วล่ะค่ะ
พอละครับ
ทำเป็นเลขทำเป็น
พอ 0.03ก็พอแล้วค่ะ
จุดทศนิยมสิ คุณต้องการให้มันเป็น 3.81 จะคูณด้วย 10 ยกกำลังเท่าไหร่คะ
10ยกกำลังสาม
จริงเหรอ 10 ยกกำลัง3ตี
หนูเดา
ห้าบ่ครับ
ข้างหน้าเพิ่มข้างหลัง ข้างหน้าเพิ่มขึ้นข้างหลังต้องลดลงต้องติดลบลบเท่าไหร่คะกี่จุด
ห้า
1 2
เฮ้ย สี่
กี่จุด
หนึ่ง สองสาม
สาม
3 จุดนะคะ
สี่ สาม
หน่วยเป็นวินาที เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเราสามารถ หาได้ดังนี้หัวหน้า ติดต่อนายแจ็คให้ครูหน่อย นพคุณนะ นะ ได้ยังไงบอกแล้วก็บอกคุณครูด้วยโอเค โอเคนะคะอันนี้ก็ เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง อัตราเร็ว ความถี่แล้วก็ความยาวคลื่นนะคะก็จะมีตัวแปรขึ้นมาใหม่ๆให้พวกเรา จำก็คือตัวนี้แหละความยาวคลื่นนะคะและความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไงล่ะก็นี่ไงคะ v เท่ากับ f lambda หรือเราจะสามารถย้ายข้างหา lambda ก็ได้หา f ก็ได้ถ้าเรารู้ปริมาณ พวกนี้ นะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้มีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ผมสงสัยว่ารูปอนิเมะนี่คือใคร
อะไรนะ
คนที่รูปผู้หญิงอนิเมะนี่ครับผู้ใด คือบ่รู้ คือบ่เคยเห็น
นายลิฟนายลิฟ
โลโลโล
หรือว่าผู้ใดบ่เคยเห็นจักเที่ย
<laughs> เออโอเค
ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกคักผมมาเรียน
เออนั่นแหละ ของครูก็สิหัวอีกแล้วบัดนี้ ดีแล้วละไม่เป็นไรครูยอมให้ห้องครูรั่วนะถ้ามีนักเรียนเข้ามาเรียนเว้ยไปไหน คนดีเนาะโอเค ถ้าเกิดเราจะหาตอบพร้อมกันค่ะนักเรียนทุกคน ถ้าเกิดเราจะหาอัตราเร็วที่มีความสัมพันธ์กับความถี่และความยาวคลื่นเราจะหาได้จากสมการไหนคะ V
หาจากสมการ V เท่ากับ
เท่ากับ F
F
แลมด้า
แลมดา
แลมด้า
แลมด้าแลมด้าหรือแลมด้า
แลมดานี่อ่านว่าแลมดานะคะนักเรียนทุกคน
แลมด้าแลมด้า
แลมดา โอเค ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะแป๊บนึง อันนี้หน้าสามหน้า เอาสี่หน้า แถม นิดเดียว แคปไว้ก่อน ถ้าพวกเราไม่มีอะไรสงสัยแล้วก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้าวันศุกร์เนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<chuckles>